รียญ ทองเหลือง ทองเหลืองเดี๋ยวบอกก่อนในนี้ติดมา เหรียญทองเหลืองรวงข้าวนะคะ อันนี้นะคะรวงข้าวรวงข้าวไม่รับซื้อนะคะรวงข้าวแลกได้เท่าหน้าเหรียญเท่านั้นค่ะ อันนี้คือรวงข้าว รับแลกเท่านั้นนะคะ ไม่รับซื้อรวงข้าวนะคะ รวงข้าวจะมีชนิดราคา 25 สตางค์และ 50 สตางค์ 25 สตางค์ปี 20 50 สตางค์ปี 23นะเขาคนละปีกันนะ แต่เขา มีแค่2ชนิดราคา อันนี้จะเป็น 2,500 2,500 จะมีชนิดราคา 5 สตางค์ 10 สตางค์ 25 ตังค์และ 50 ตังค์ 1 บาทนะคะ รับซื้อนะคะ 5 สตางค์รับซื้อ 1 บาท 10 สตางค์รับซื้อ 1 บาท 25 ตังค์รับซื้อ 1 บาท 50 สตางค์รับซื้อ 1 บาท และเหรียญ 1 บาทรับซื้อเหรียญละ 15 บาทค่ะ รวงข้าวไม่รับซื้อ 2493 เหรียญละ 15 บาท 2,500 เหรียญละ 1 บาท